งานนี้เพื่อนๆขอมองบนจ้าสำหรับสาวอั้มพัชราภาและหนิงปณิตาลั่นคำเดียว อิจฉาจ้า รูปร่างดีงามไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ แม้อายุจะก้าวกระโดดไปถึง สี่สิบ แล้วสำหรับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา แถมดูเหมือนว่าระบบเผาผลาญของเธอแม่ยังดีเยี่ยมเชียวละค่ะ เพราะไม่ว่าจะกินอะไร กินเท่าไรชีวิตก็ไม่เคยรู้จักคำว่าอ้วน เรียกได้ว่าอิจฉาแบบสุดๆเชียว จนแม้กระทั่งทางด้านของเพื่อนรักเองเนี่ยยังบ่นเธอเลยนะคะว่าปั่นจักรยาน สิบห้า นาที แต่กินขนมตลอดทางเรื่อง ดูจบก็ยังกินต่อ โอ๊ยทำไมไม่อ้วนบ้าง นอกจากนี้ก็มีเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเพียบ เช่น สาวเมพิชชนาธสาวหนิงปณิตาที่ส่งเม้นต์แบบสั้นๆแค่คำเดียว แต่อธิบายได้ทุกความหมายว่าอิจฉาจ้า ลองมาชมดูเลยค่ะว่าสาวคนนี้แม้จะแตะเลขสี่แล้วแต่ความเป๊ะปังอย่างขนาดไหน ชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ